ก็โอเคครับก็ปกติดีครับก็เออวันที่เราไปไหนกันอยู่อยู่บ้านเลยครับคุณทายไปไหนนะไปไหนเพิ่มวิธีทำอะไรไหมครับก็อยู่กับแม่อยู่กับหมาแหละครับคือทุกวันนี้ก็คือมีแค่นี้เองวันอยู่แค่นี้ไม่อยู่กับแม่อยู่กับหมาก็อยู่กับเอ่อออฟฟิศอยู่กับงานครับดีๆก็เราเป็นกอดโสดเนาะความหนาวหรือมีอะไรบาอย่างอะไร จริงๆก็ต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้ถือว่ามันจะโสดหรือมันจะมันก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะที่บางทีเราโสดเรามีความรักอะไรประมาณนี้มันก็ผ่านช่วงเวลาการมีชีวิตคู่ใช้เวลามาแล้วเพราะฉะนั้นคำว่าโสดกับความมีคู่มันก็มันก็เราไม่ได้สิว่ามันเป็นประเด็นที่เราไปโฟกัสกับสิ่งนั้นมากนะักแต่ถามว่าในเวลานี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของอองานแล้วก็เรื่องของการ ดูแลสิ่งต่างๆ,ๆที่เป็นเกี่ยวกับครอบครัวซะมากกว่ามีโมเมนต์ความคิดถึงไหมครัแบแบบเช่นเราปกติแล้วคือก่อนหน้านี้เราต้องแบบว่าต้องมีความคิดถึงข้าวเลยคือดอกไม้ของพันธุ์หนึจจ่งก็จรก็จริงๆคนเราที่มีความผูกพันกันมาในความรู้สึกดีๆเรายังมีให้กันอยู่เสมอวันโอกาสดีๆดต่างๆเราก็ยังระลึกถึงเสมอครับจะมีส่งดอกไม้ให้ใครบ้างเมื่อปีนี้ไม่มีครับปีนี้ไม่มีให้ใครครับ ได้เราสัตย์ช่วยได้แล้จากใครมีไหมไม่มีเหมือนกันครับไม่มีแบบแม่ไปซื้อใครไม่มีใครหรือใครม ups, ีแบบซ่อนไ,ไม่มีครับไม่มีเลยมีแต่ซ Second, ื้อหันหมาครับใช่เปอนวันที่ไปซื้อหันหมาตอนนี้ก็แฮปปี้อยู่กับที่อยู่กับแม่แล้วก็อยู่กับน้องหมาอยู่จริงๆมันก็เรียกว่าเป็นเป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตในแบบที่เราเราใช้เวลาในปัจจุบันซะมากกว่าคร่ะแฮปปี้ไหมมันก็เรามีความสุขกับทุกๆเรื่องทุกๆอย่างที่เราเป็นณเวลานี้ครับมรังสุกนะคะทก ไม่ไม่ได้มีความเรื่องของเหงาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเราโตขึ้นมากแล้วนะครับเราก็มีเรื่องราวต่างๆที่ต้องทํามีงานต่างๆที่ต้องคิดประมาณนี้ครับอย่างมันขาบอกว่ายิ่งโสดและยิ่งฮอตแบบไม่ขาดที่้มีก็ไม่มีนะคือพี่คือจริงๆพี่ไม่ได้เป็นข่าวใครพี่เนี่ยไม่ไดมมีอะไใครแต่คนอื่นเนี่ยมีกับพี่มากกว่า คนที่มีหมายถึงว่าเรื่องของข่าวเพราะจริงเราอยู่ใช้ชีวิตปกติมากๆอ,าอ่าข่าวพี่อา่ี <c oughs> <สา S 1> ตอ๋อครับต้องเห็นนะก็มีคนส่งมาให้ก็ต้องบอกว่าพี่ก็มีผัวมีลูกแล้วนะจะลงอะไรกันก็อยากให้ดูละเอียดกันนิดนึงคือก็เข้าใจได้แหละบางทีคนอาจจะมีการคิดกันไปนะเมื่อเข้าใจผิดแล้วก็ไม่เป็นไร แต่เข้าใจถูกแล้วให้แก้ไขกันนิดนึงกับนิดหหลายเพราะว่าไปสนิทกันได้ยังไงแบบเหมือนไปหาสื่อใช่ไลยคะแบคือคือพี่ไปอุดรบ่อยถ้านักข่าวหลายคนก็จะรู้ว่าพี่จะมีพระอาจารย์ที่นับถือมาใช่ไหมครับแล้วก็ในระยะหลายเวลาเกือบ20ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็น,นเนนนพื่อนนักแสดงก็จะไปที่อุดรค่อนข้างบ่อยฉันพี่ก็เลยรู้จักกับเพื่อนๆที่อุดรรวมถึงทางพี่สายเองคุณสายเองเนี่ยเวลามีงานต่างๆก็จะคอยดูแลแขน ดูแัเพื่อนๆที่ไปจากกรุงเทพก็เลยจะรู้จักคันตามงานงานที่งานผู้สนงานวัดและงานบุญแต่ว่าเราก็ได้มีโอกาสไปเรียกว่าช่วยหาเสียงช่วยเหลือด้วยก็คือจริงๆเรามองว่าด้วยความที่ผมเดินทางไปอุดรบ่อยใช่ไหมเราเห็นตั้งแต่เมืองอุดรเป็นอย่างไรจนทุกวันนี้แล้วก็เราก็เห็นไอ้เพื่อนเราเนี่ยพี่เราที่รู้จักกันเนี่ยเขามีความตั้งใจมากๆแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่ได้เคยบอกอะไรเลยแล้วเราก็เลยมองว่าถ้าเราถ้าจังหวัดเนี่ยมีคนที่ตั้งใจทํางาน มีคนั้งผักดันการทํางานที่ดีจริงๆมันก็น่าจะเป็นประโยชน์เราก็เลยคิดว่าไปช่วยแนะนําไปช่วยบอกว่าเขาเนี่ยได้ทําอะไรบ้างในสิ่งที่อื่นไม่เคยเห็นเรได้คุยกับใคร้างไหมคะอะไรนะครับได้คุยกับแฟนคลับไ้มก็มีไลน์คุยกันนะมันก็จะมีไลน์ลุบเพื่อนนะเนยเขาก็ไลน์บอกอืมดังมากเลยนะตอนนี้อะไรประมาณนี้เขาก็บอกว่าไม่นึกถึงผัวก็ถึงลูกเขาเลยลงกันเนี่ยครับเห็จไหมคะที่เขาออกแก้ข่าวไปแล้ว คือเขาก็บอกเขาก็เข้าไปเขียนนะนะจริงๆต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรเลยจริงๆออทั้งสามีของทางุณซายเองเนี่ยผมก็รู้จักเวลาไปงานบุญกันก็ไปกันตลอดลูกเขาเ็าเรียกผมอ้ามอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลยแต่ว่าคนอาจจะไม่เคยเห็นนะเรตีความไปแล้วก็สิ่งที่สาคัญคือสื่อในโซเชียลทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างเอาเรื่องหนึ่งไปต่อเรื่องหนึ่งค่อนข้างไวแล้วก็ไม่ฟังสิ่งอื่นสิ่งใดเพราะฉะนั้นวันนี้คือถ้าพี่มีโอกาสพูด <c oughs> ตรงนี้นะี่ก็บอกว่าให้เข้าใจให้ถูกเถอะ แล้วบางทีอย่างในทุกวันนี้เราสื่อเราจเจริญก็จริงแต่อยากให้ความคิดเราจเจริญตามสื่อให้ทันไม่ใช่ว่าเรื่องหนึ่งฟังแล้วเสร็จก็เขียนไปเพราะว่ามันมีคนเดือดร้อนเราลองนึกถึงสามีเขาเนึงนึกถึงลูกเขาเนึงนึกถึงเวลาเขาต้องไปตอบเพื่อปเปน,เนเขาว่าตั้งมันใช้ชีวิตปกตอปิอยู่แล้วทําไมถึงมีเรื่องแบบนี <c oughs> อ้อะไรน,นะครับเป็นผลกระทบมีฝ่าหกรรเราเจอผลกระทบม <c oughs> ือนกันจริงๆไม่เขาก็ไม่ได้มีผลกระทบหรอกเพราะว่ามันทุกคนมันรู้อยู่แล้วอ่ะ คนเป็นร้อยเป็นพันคนที่เราเดินทางไปมาด้วยกันใช่ไหมครับจากจังหวัดที่ที่ที่เราไปไปทำบุญเนี่ยคนก็คือมองว่าบางเรื่องก็มองว่าเป็นเรื่องตลกบางเรื่องก็มองเป็นเรื่องขำเราก็เข้าใจได้นะในทางวก,การเข้าใจผิดแต่ว่าถ้าเกิดเออมันจบตรงเท่านี้ไม่ไปพูดต่อไม่ไปความคิดตัวเองไปทําร้ายคนอื่นาะว่ามันก็จะไม่มีอะไรแต่ในใน,ในมุมซีเรียสของทั้งตัวย่างเองและก็ตัวทายน,นี่มีกับไม่มีก็ก็เข้าใจได้นะคือเขาบอกว่ามันก็เป็นข่าวนะคนสมัยนี้คือขอให้แบบมีข<อ>่าว มีเรื่องราวพูดไปก็พร้อมที่จะต่อความยาวไปเรื่อยก็มองเป็นเรื่องเป็นเรื่องตกใจนิดนึงคนขำนิดหน่อยประมาณนั้นครับมีอีกไหมถ้า,บา,าแบบผู้หญิงเราไม่ต้องีจะรณอะไรอะไรแล้ว่อะไรเดี๋ยวว่าคือพี่ถึงบอกไหมว่าตอนนี้พี่อยู่แค่อยู่กับหนากับแม่เลยต้องมีข่าวกับพี่อีก คือตอนเนี้ยเพื่อนเนี่ยไม่ก e ล้าทบเลยนะใช่แบบใครใกล้เราก็เป็นแบบผมล่าสุดก็คือคุยกับพระอาจารย์ที่อุดรเนี่ยก็คือคุยกันในกลุ่มลูกศิษย์ท่านก็บอกเออเนี่ยเขาแนบพระอาจารย์ก็ต้องระวังแล้วนะเดี๋ยวจะมีข่าวกับผมอันก็แซวเล่นๆอะไรประมาณนี้มีกังวลไหมคะที่อางกอร์สมทั้งไทยเนี่ยเราไม่กังวลเลยครับไม่กังวลขอแค่ว่าเข้าใจผิดได้ใช่ไหมครับเข้าใจผิดได้เราก็คุยกันบอกแล้วก็แค่ให้เข้าใจอะไรที่ อาจจะมีการพูดกันไปแล้วนะขอโทษกันได้คนในโซเชียลเองก็เหมือนกันคําขอโทษไม่ผิดนะครับเข้าใจผิดแล้วก็ขอโทษกันได้ไม่มีปัญหาแสดงความกล้าก็ไม่ได้กลัวไม่มีคนก็ไม่มีคนครบอยู่แล้วเนี่ยเหมือนก่อนอันนี้บอกว่าถ้าสมมติมีแบบนี้อีกเราพร้องหรือจะไม่มาคือไม่ใครก็ไม่ใครก็ไม่ยันก็ไม่ยันก็ไม่ยนก็เอาเป็นว่าทุกอย่างมันมีกฎเกณฑ์ของมันนะอะไรที่มันไม่เกินเลยเกินไปเราก็มองว่ามันก็มันก็เข้าใจกันได้ แต่อะไรที <ces> t t t ่เหนือเกินความเข้าใจมันก็ต้องเป็นเรื่องของกฎหมายแต่ในวันนี้ก็ต้องบอกว่าหลายๆเรื่องก็เก็บข้อมูลไว้ก็ดูว่าบางอันเนี่ยมีการเราบอกไปแล้วเขาเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้แม้จะเป็น3ซีเือที่ผ่านมาเราเก็บข้อมูลกันเก็บรายละเอียดเก็บเพจเก็บชื่อต่างๆไว้ในลิสท์ทั้งหมดเร้การึกษาทนายอะไรบ้างไม่ได้ไม่ได้แค่ปรึกษาทนายเราปรึกษาทุกมุมเลยเพราะเราก็ต้องมองว่าสื่อสมัยนี้คือคน ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่เราเนะี่ยพี่นยรับได้พี่น่ยรับได้แต่พ่อแม่ครอบครัวเราครอบครัวคนรอบข้างละ่ะบางทีเคารับไม่ได้พวกนี้มันเจอผลกระทบแล้วเราก็มองว่าอีกอย่างข้อความมันต้องมีความรับผิดชอบในเมื่อสื่อทุกคนเนี้ยในเมื่อคุณกล้าพิมพ์กล้าเขียนคุณเขียนโดยไม่มีชื่อตัวเองกล้าที่จะแสดงความรับผิดชอบต่อคำพูดนั้นไหมถ้าไม่กล้าอย่าพิมพ์อย่าเขียนเขาบอกพ้ําครับ ไปชิงลางหาเศษให้เออช่วยเหลือหาเีศษนะครับที่นี่คนเลยสงสัยว่าสนใจลงการเขียนไม่ไม่เลยแต่ของการเมือง้องกินอะไรเมาไม่เคยมีเลยสนใจไหมไม่เคยมีเลยครับไม่ได้เคยสนใจเลยครับไม่มีในใจเลยเลยไม่มีเลยไม่ชอบไม่ชอบแต่ไปช่วยเพื่อนนะคืองานหนึงเยอะอยู่ตอนนี้ครับงานหนึงเยอะอยู่เยอะอยู่หลายอย่างเลยไม่เกียวนี่เรื่องงานรุ่นลงกับมีโอกาสเจอเรื่งานอาจจะไม่เป็นสิ่งไม่ได้เป็นสิ่งที่ถนัดสักเท่าไหร่ครับ ช่วยเหลือเพื่อนๆหายเงินได้ได้นาะงก็เงี้ยช่วยเพื่อนไปช่วยงานต่างๆที่เราทำได้ไปอะไรประมาณนี้กับพี่พี่แอฟมาสุภาแล้วไอ้หลักฐานที่เคยเขโพสเข้ามาคพี่แอฟแคมปเด็บหมดแล้วใช่ไหมพี่แอฟอยู่ที่แฟมเพนาดี้โอ้โหยี่ห้อใช่ไหมย้อก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็คืงใหญ่เอาเป็นว่าเรากสนุเป็นเรื่องไปเรื่องมาว่าอะไรที่มันเหมาะอะไรที่มันพอเข้าใจกันได้แต่อะไรที่มันมันเกินเลยเกินไปจริงๆ ก็ต้องไปพิสูจน์ด้วเรื่องของคนมาเกเลยมันคือยังไงคะพี่อ้าคอมเมนต์แบบบอกดี๋ยวารู้ไม่ได้หรอ้เขาเลี้ยงแต่เขาเลี้ยงครับขอบคุณครับย่างให้เราก่วกนะครับ